ถ้าพูดกันจริงๆอ่ะทุกคนในแถบอาเซียนเนี่ยแล้วก็แถบเอเชียก็อยากเป็นบอลโลกสู่การพัฒนาฟุตบอลไทยให้ไปสู่บอลโลกมันก็ยากมากเพราะว่ารอบนี้เราไม่ได้ไปแล้วฮะก็ต้องรอรอบหน้าถ้าแป้งยังดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมอยู่เราก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้ชนะตลอดแต่แน่นอนคนรักฟุตบอลก็อยากชนะ ถามว่าทำไมถึงดีใจมากกับถ้วย เอเอฟ ซูซูกิคัพแป้งคิดว่าเป็นถ้วยที่มีความสำคัญของคนไทยถ้วยหนึ่งแล้วก็เป็นถ้วยที่เราได้แชมป์มาแล้วห้าสมัยแล้วก็มาปีนี้เราได้แชมป์เป็นสมัยที่หกตอนที่เลือกโค้ชเนี่ยอย่างพูดถึงชุดใหญ่แล้วกันเลือกมาโน่เนี่ยก็มีหลายเสียงคัดค้านไม่เห็นด้วยนะฮะแต่อย่างที่แป้งบอกไปนะว่าตอนนั้นเราเป็นการทำสัญญาระยะสั้นกับมาโน่ประกอบกับแป้งก็ไม่ได้มีมาโน่คนเดียวก็ยังมีหนึ่งฤทัยสัตย์ทองเวียนโค้ชคู่ใจแล้วก็ยังมีเจเด็ดมีลาภก็ทำงานด้วยกันสามคนนี้เรียน pro license รุ่นเดียวกันก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ออสสมยศนะคะที่ให้โอกาสนี้กับแป้งแล้วก็ขอบคุณอีกเช่นกันที่ตอนการพูดคุยกันแล้วพี่ออสให้โอกาสว่าเรื่องการเลือกโค้ชเนี่ยให้แป้งเป็นผู้เลือกแล้วก็ถือว่าพี่ออสก็ให้อำนาจเต็มในการบริหารแป้งก็ได้คุยกับเด็กที่โรงแรม Miracle Grand ที่เก็บตัวก่อนว่าวิกฤตฟุตบอลวันนี้จะแก้ได้หนึ่งคุณต้องได้ชัยชนะก่อนและมันการเป็นการช่วงเล่นข้ามปีคือปีใหม่และอย่าลืมว่าคู่แข่งหลักสำคัญจริงๆมันก็คู่แข่งทุกทุกคนนะทุกคนก็มีพัฒนาการแต่ว่าแป้งคิดว่าอาจจะเป็น pain point ของ ฟุตบอลไทยในช่วงหลังก็คือว่าเราแพ้เวียดนามคือทุกคนพูดหมดเลยนะอุ้ม มุ้ยทุกคนต่างบอกว่าชนะพี่เชื่อผมหรอเชื่อได้ไงเนี่ยเชื่อผมว่าชนะ แป้งคิดว่าฟุตบอลไทยเนี่ยมันเป็นกีฬามหาชนสำหรับแป้งแป้งมองว่าแป้งทำฟุตบอลเนี่ยด้วยความศรัทธาความรักแล้วก็ความบ้าคลั่งความหลงไหล แน่นอนในตำแหน่งผู้จัดการทีมเนี่ยก็ต้องหวังผลให้ได้รับชัยชนะชนะหรือเปล่าไม่ได้ลงไปเล่นเองนะอยู่ที่โค้ชอยู่ที่นักเตะอยู่ที่ความกรุณาของผู้ใหญ่ในวงการแล้วแป้งพูดเลยว่าพูดกับนักเตะในแคมป์เลยว่าโอเคปีนี้จะเป็นปีแรกที่เราจะ ต้องอยู่ในส่งท้ายปีเก่าในชั้นสิบของเราแต่ อย่าลืมว่าเสียงเชียร์จากผู้เล่นคนที่สิบสองซึ่งแป้งพูดเสมอว่าเป็นเสียงและก็เป็นพลังที่จะอยู่คู่กับฟุตบอลไทยตลอดไปเนี่ย เสียงเชียร์จากเมืองไทยเนี่ยมันดังก้องไปถึงสิงคโปร์ ถ้าพูดกันจริงๆอ่ะทุกคนในแถบอาเซียนเนี่ยแล้วก็แถบเอเชียก็อยากไปบอลโลกใครไม่อยากไปก็ไม่จริงสู่การพัฒนาฟุตบอลไทยให้ไปสู่บอลโลกมันก็ยากมากเพราะรอบนี้เราไม่ได้ไปแล้วฮะก็ต้องรอรอบหน้าที่โควต้าเปิดแปดโควต้าฮะแปดโควต้าไปคลี่ดูประเทศในแถบเอเชียเนี่ยก็หินกันหมดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นตรงนี้ได้อะมันต้องเกิดจาก ความสามัคคีของแล้วก็ความเมตตาของผู้ใหญ่ในวงการฟุตบอลทุกคนถ้าแป้งยังดำรงตำแหน่งผู้จัดการทีมอยู่เราก็พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปถึงแม้จะเป็นก้าวที่ยาก
ครับผม
ก็ต้องเดินแหละพี่คิดว่าก็ happy มากกับจุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่อายุห้าสิบห้ามีนานี้จะห้าสิบหกนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นจุดที่ มีความสุขแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ได้ทำฟุตบอลตั้งแต่เป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลหญิงแล้วก็มาทำท่าเรือท่าเรือก็ยังทำอยู่แล้วก็มาเป็นผู้จัดการทีมชาติฟุตบอลชายก็คิดว่าอาจจะเป็นส่วนเล็กๆที่ทำให้คนไทยมีความสุขแล้วก็ความสุขจะเกิดขึ้นเนี่ยบอลบอลต้องชนะแต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้ชนะตลอดแต่แน่นอนคนรักฟุตบอลก็อยากชนะ
ค่ะ
ต้องรอให้เทอมของทางท่านนายกจบก่อนท่านนายกก็ก็เต็มที่แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเลือกตั้ง สมาคมฟุตบอลเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสมาชิกนะก็ต้องให้สมาชิกทุกคนไว้วางใจแล้วก็ happy แล้วก็พอใจถ้ามีโอกาสนั้นก็ ก็มันยังไม่ได้เป็นไงต้องให้ได้เป็นก่อน
ครับผม